เรชิน่าเคยจีบใครก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยอะค่ะ
ไม่เคยค่ะ
จริงๆก็ไม่เคย
เคยค่ะ เคย เคย
ทำไมอะ
มันต้อง keep look ป้าแล้วมัน baddie อะไร like กล้า
อะไรจีบก่อนไม่ได้ด้วย ไม่เคยเหรอเพราะอะไรอะ
อาจจะมีคนเข้ามาจีบมากกว่า
ไม่กล้า
ทำไมถึงจีบก่อนตอนนั้นนะ
ชอบเขาค่ะ
พอดีว่าวันนี้มี challenge นิดๆหน่อยๆก็คือ เรามีสติกเกอร์บอกรักแบบตะโกนนะครับ จากซีรีส์เรื่องใหม่ของ Netflix นะครับ Ready Set Love เกมชนคนโสด อยากจะให้เราเขียนชื่อเราแล้วเอาไปแปะ ใครก็ได้ตรงเนี้ยโอเคเปล่า
ได
ใครก็ได้เลย
้
แปะให้พี่แทนได้ไหม
ไม่ได้เอาคนอื่น
ก็ต้องร้อง
อ่ะลองหน่อยแล้วกันเขียนชื่อกันเลยแล้วกันนะครับ
ก็ก็เอ้ยขอติดสติ๊กเกอร์ได้ไหมอ่ะ I like you อะไรกลา
จีบตั้งนานละ
เฮ้ยเฮ้ยเธอดูตรงนั้นสิ
ไม่ติดสักที
บากาเอลาเนมันชาไวซากุปันเรามา สวัสดีค่ะ พอดีอยากเป็น your lady อ่ะ แปะสติกเกอร์ให้ได้ไหม
กลางหัวใจผมเลย คนโสดคนไหนอยากจีบให้ติด อยากสารภาพรักแบบตะโกนแบบเนี้ย มีจำกัดแค่ สองร้อย ใบรีบเลย รับฟรีได้ที่ Ready Set Love FlirtArcade Sculpt Your Girlfriend สยามสแควร์ซอย ห้า ครับ วันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นครับ แล้ววาเลนไทน์นี้แข่งจีบกันต่อได้ที่ Ready Set Love เกมชนคนโสดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ Netflix เท่านั้นครับ